สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ ตอนนี้เรามา อยู่ที่ระเบียงหลังห้องของ Sayrung ค่ะ อาณาจักรอเมซอนเล็กๆของ Sayrung นะคะ ป่าอเมซอนน้อยๆของ Sayrung ที่อยู่ระเบียงหลังห้องนะ สำหรับวันนี้ก็คือประมาณบ่ายโมงวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 2564 ค่ะ เรามาทำความรู้จักกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงที่ Sayrung เพาะไว้นะคะว่า เขาเป็นยังไงบ้างแล้วที่ Sayrung ลงคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็เราก็จะ แนะนำวิธีการเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาใช้ด้วยการผสมน้ำตามสัดส่วนแล้วก็รดต้นไม้นะคะ เบื้องต้นแนะนำก่อนค่ะ นี่คุณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงของ Sayrung นะคะ ตอนนี้คือมันเป็นที่ร่มนะ ถ้ามันโดนแดดมันก็จะแดงนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขาจะแดงยังไม่มากเพราะเขาอยู่ในที่ร่มนะคะ แล้วก็เวลาใช้ก็ต้องเขย่าขวดด้วย เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ ขวดนี้คือแม่ค่ะ นี่แหละคือเจ้าแม่เลยค่ะ ขวดนี้คือแม่คือหัวเชื้อนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างมีเปลือกไข่เยอะมาก ขวดนี้คือตัวเข้มข้นที่สุดที่ Sayrung สะสมไว้อยู่ Sayrung ใช้เขาเป็นหัวเชื้อแม่เลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นหัวเชื้อลูก ก็คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะ Sayrung ก็จะเอาขวดนี้นะคะ ไปทำน้องๆของเขาที่เราทำไว้ใหม่ อันนี้คือน้องๆของเขาที่ Sayrung ทำไว้1สัปดาห์แล้ว แล้วก็เพิ่งทำไว้ 2-3 วัน เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักในคลิปต่อไปนะคะ แต่เบื้องต้นที่ Sayrung บอกว่า Sayrung เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวเนี้ยไปเทเป็นหัวเชื้อผสมในตัวใหม่นะคะ แล้วพอตัวนี้ลดขนาดลงเหลือถึงตรงนี้ Sayrung ก็เติมน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็เอาแม่เขานะคะ มาเติมจากตรงนี้จนถึงคอขวดเลยนะคะ ตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะได้หัวเชื้อ ที่ไม่ได้เข้มข้นมาก เป็นหัวเชื้อในการสร้างใหม่ต่อไป แต่ว่า Sayrung ก็จะยังเลี้ยงและรักษาหัวเชื้อใหม่เนี่ยไว้ตลอดนะคะ เบื้องต้นพอเราเทอันนี้ให้เต็มถึงตรงนี้ถูกไหมคะ เราก็เติมน้ำลงไปถึงตรงนี้เพื่อที่จะเลี้ยงหัวเชื้อของเขาไว้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตอนนี้มันยังเข้มข้นอยู่นะคะ Sayrung ยังไม่ทำอะไรกับมัน แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักเดือนกุมภานะคะ ที่ Sayrung ทำล็อตเนี้ย Sayrung ก็จะขยายอีกนะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะเริ่มเจือจางแล้ว Sayrung ก็จะตอกไข่ลงไปให้เขานะคะ ก็ให้เขากินไข่ ก็ไม่ได้เพิ่มอย่างอื่นค่ะ เขาแดงอยู่แล้วให้เขากินไข่อย่างเดียวนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเขาเริ่มเจือจางเราก็จะใส่ไข่ลงไปในตัวที่เป็นขวดแม่นะคะ ขวดแม่ที่เป็นหัวเชื้อหลักของเรา หัวเชื้อที่เราใช้ขยายต่อก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อลูกนะคะ ที่ไม่ได้เข้มข้นเท่าหัวเชื้อแม่นะคะ เราก็จะขยายไปเรื่อยๆ คือ2ขวดนี้เอาเป็นว่า Sayrung ไม่มีวันที่จะใช้หมดว่างั้นเถอะนะ Sayrung ก็เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอเขาเจือจางเราก็เติมเปลือกไข่ เติมไข่ เติมเปลือกไข่เข้าไปให้เขากินนะคะ เติมไข่ เติมเปลือกไข่ แล้วอาจจะเติมผงชูรสนิดหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ เพราะเขาเป็นอยู่แล้ว เขามีเชื้ออยู่แล้ว เราก็แค่เติมอาหารเข้าไปให้เขากินนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยว Sayrung จะให้ดูว่าเราเอาเขามาผสมในน้ำที่เราจะรดต้นไม้นะคะ ตอนนี้คือแดดหลังห้องเนี่ยหมดแล้วนะคะ Sayrung ก็ บ่ายโมงนะคะ Sayrung ก็มานั่งอยู่หลังห้องนี่แหละไม่ได้ไปไหน ถ้าวันไหนไม่ได้ไปธุระข้างนอกนะคะ ก็จะอยู่ที่ป่าอเมซอนน้อยๆของเรา เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะเทคุณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรเจือจางของเรานี่นะคะหนึ่งแก้วตัวนี้ค่ะหนึ่งแก้วตัวเนี้ยลงไปในน้ำนี้แล้วเราก็จะใช้รดต้นไม้พืชพันธุ์ของเรานะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้นที่ Sayrung เอามาใหม่ค่ะ คือต้นนี้ค่ะ ต้นจำปีแดงเนี่ยค่ะเขาเริ่มมีตาแล้วเห็นไหมคะคุณเริ่มเห็นตาเขาไหมนั่นน่ะ สีเขียวๆอ่ะ อ๋อ Sayrung รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะคะ หลังจากที่ Sayrung เอามาวันแรกผ่านมา1 สัปดาห์เริ่มมีตานะคะ ใช่วันที่เอามาวันแรกนี่คือตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตาเป็นแบบจะเกิดแหล่ไม่เกิดแหล่พอ Sayrung รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตาที่จะเกิดแหล่ไม่เกิดแหล่เนี่ยค่ะ กลายเป็นสีเขียวค่ะคุณเห็นไหมคะกลายเป็นสีเขียวแล้วมีโอกาสที่จะแตกเป็นยอดแบบนี้ค่ะคุณนะคะ เบื้องต้นตรงนี้ Sayrung ก็จะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาใส่เดี๋ยว Sayrung ขอคลิปต่อไปนะไม่งั้นมันจะใหญ่เกินไปนะคะ